ตับตอนใหญ่เลยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้นะครับมากินซอยจุ๊ครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้ได้เขียงเนื้อมาจากบ้านขอนแก่นครับพี่น้องเด้อ นี่ตับนะครับเนาะพี่น้องเนาะ มีตับมีเนื้อสันนะครับพี่น้องเนาะ มาซอยมาแล้วครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้กับแจ่วขมๆ เลยครับพี่น้องเนี่ย นี่นะครับ นี่กับบีนะครับ เสร็จละ ฮูมันอยู่เสร็จละฮะ นี่ เสร็จละ เอ้ย เอ้า ฮูบีใส่นี่ โอ้นี่ อุ้ย สายขม สายขมพี่น้องเนี่ย ขมๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขมอลำเลยครับ มาครับ กับข้าวเหนียวครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย เอาตั้งมานี่ละ โอ้ แมงวันหลายหน่อยเลยพี่น้องเด้อ เนื้องามงามพี่น้อง บ่ได้กินโดนเหรอ ตับ ตับยอน โอ้ย ตับตอนใหญ่เลยพี่น้องเด้อ หวานครับ ลิ้นฟ้า มันตับ ลืมพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีแนวดีมาบอกต่อนะครับพี่น้องเนาะ อัลฟาคลอโรฟิลล์นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อัลฟาคลอโรฟิลล์ สารสกัดของต้นอัลฟัลฟานะครับ ที่มีฮากลึกนะครับ ถึง 30 เมตรนะครับพี่น้องเนาะ นี่ผมสิชงให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ ชงง่ายนะครับ ละลายไวนะครับพี่น้อง แค่ฝาเดียวเนี่ยก็เท่ากับกินผักถึง 10 กิโลเลยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะชงง่าย นี่ ชงเข้าไปนะครับ กินได้ทุกมื้อนะครับพี่น้องเนาะ ชงกินได้ทุกวัน ทั้งวันก็กินได้เนาะพี่น้อง ใช่ล่ะ ผู้ใดกินเผ็ดกินดึกนะครับ กินหนักนะครับ กินแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ เหมาะครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยนะครับ ขับสารพิษนะครับ ออกจากร่างกายเฮานะครับพี่น้อง ระบบขับถ่ายจะดีขึ้นนะครับ ครับ ลดพุงนะครับ ลดสิวนะครับ ผู้ใดกินดึกกินเผ็ดนะครับ กินหนักๆ นะครับ เหมาะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมกินให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่ละลายไปครับพี่น้อง บ่เป็นเขียวพี่น้องเนาะ ส่งไว้กินไว้หมดมื้อก็ได้พี่น้อง เหมาะนะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดกินหนักๆนะครับ มากินต่อเลยบัดนี้ อันฝาตัวนี้นะครับพี่น้องเนาะ 1 ช้อนนี่เท่ากับกินผักถึง 10 กิโลเลย ผู้ใดกินผักบ่ได้เนาะครับ ผู้ใดมักกินผัก เอานี่ไปส่งกินเลยพี่น้อง พี่น้องหลายคนก็ถามเข้ามาหลายว่า จ่าชาติมีตัวซอยบ่พี่น้อง <laughs> มีอันนี้แหละครับพี่น้อง เครื่องใน 30 กีบ แซ่บครับ แจ่วขม ขมมาลำเลย เข้ากับติดมือครับ ตับพี่น้องนะ โอ้ มีดบ่เข้า <laughs> ตับ หวานจั่ว เนื้อก็งามครับ ครับพี่น้อง ข้าวใหญ่ กินผู้เดียวก็จังซี่พี่น้อง กินนี่ก็แก้เผ็ดได้พี่น้อง โอ้ คือจั่งเฮากินน้ำเปล่าซื่อเลย มันบ่มีกลิ่น กินเหมือนพี่น้องเอ้ย เอานะครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็ลองทักเข้าไปซื้อเพิ่นเด้อ เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ ของอัลฟาคลอโรฟิลล์พลัสนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ เร็วๆนี้นะครับ ของอัลฟานะครับ เพิ่นจัดแคมเปญนะครับ อัลฟาออนอลาวนะครับพี่น้องเนาะ โดยจะพานะครับ พาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ทุกคนนะครับ ไปพบกับนะครับ ของดีนะครับ ของเด็ด อาหารอร่อย อาหารแซ่บนะครับ ของแต่ละภาคเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อ นะครับ กดติดตามไว้เลยเด้อครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าไปพบกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา สำหรับวันนี้จากลาพี่น้องไปที่นี่ สวัสดีครับ